Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันสักหน่อยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาวันศุกร์เนี่ยก็มีพรีเมียร์ลีกเตะสองคู่นะครับ ซึ่งขยับเลื่อนขึ้นมาให้เพื่ออ่าเป็นการเตรียมความพร้อมของคู่ชิงยูโรปาลีกโดยเฉพาะนะครับ คือสเปอร์สกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนั้นเนี่ยเกมที่สเปอร์สไปเยือนแอสตันวิลล่าเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนเชลซีในสุดสัปดาห์นี้เกมนัดที่ สามสิบเจ็ด ของฤดูกาลก็เลยขยับจากวันอาทิตย์ขยับขึ้นมาเตะวันศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์เนี่ยเว้นไว้ให้กับนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ ซึ่งคู่ชิงแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคริสตัลพาเลซก็จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่จะต้องยกไปเตะในวันอังคารนะครับ เพราะนั้นในช่วงเนี้ยฟุตบอลก็จะเตะแบบนี้ครับ วันศุกร์สองคู่พรีเมียร์ลีกซึ่งรู้ผลไปแล้ว วันเสาร์ก็คือวันเนี้ยนัดชิง เอฟ เอ ครับ วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้พรีเมียร์ลีกวันจันทร์เป็นพรีเมียร์ลีกนัด Monday Night นะครับลิเวอร์พูลลงสนาม แล้วก็วันอังคารก็คือคู่ชิงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคริสตัลพาเลซเนี่ยก็มาเตะเกมพรีเมียร์ลีกตกค้างนะครับในวันอังคารนะ วันพุธชิงยูโรปาลีกสเปอร์สกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โปรแกรมเตะเนี่ยขยับเลื่อนมาเตะในวันศุกร์เมื่อคืนที่ผ่านมาเรียบร้อยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยความที่สเปอร์สแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมนี้เจอกับคู่ต่อสู้ที่กำลังลุ้นพื้นที่ top ห้า ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งแอสตันวิลล่าคู่แข่งของสเปอร์สแล้วก็ทั้งเชลซีคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ด้วยฟอร์มด้วยการเตรียมความพร้อมด้วยสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยหลายคนก็มองไปในทิศทางเดียวกันครับว่าเกมเมื่อคืนนี้สองคู่เนี่ยเจ้าบ้านก็น่าจะเก็บสามคะแนนได้ทั้งเชลซีแล้วก็แอสตันวิลล่าซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ทำได้จริงๆนะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่ง่ายอย่างที่หลายคนมอง ทั้งสเปอร์สทั้งแมนยูไนเต็ด ก็ถือว่าเตรียมตัวมาเตรียมตัวมาดีแล้วก็ พร้อมที่จะสู้กับเจ้าถิ่นเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสมาธิความมุ่งมั่นหรือการโหมเร่งในจังหวะที่มันต้องเอาประตูให้ได้เนี่ย วิลล่ากับเชลซีทำได้จริงๆนะครับแล้วก็โอเคแหละสุดท้ายแล้วทั้งสองทีมก็เก็บชัยชนะได้ ซึ่งชัยชนะของเชลซีและแอสตันวิลล่าเนี่ยมันกระทบชิ่งไปถึงทีมที่อยู่ในกลุ่มแย่งพื้นที่ top ห้าด้วยกันนะครับผมก็เพิ่งจะทำคลิปในเรื่องนี้ไปนะครับ มันจะมีอยู่ หก ทีมที่แย่งพื้นที่ สี่ พื้นที่ที่เหลือที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีก สมทบกับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยการันตีไปแล้ว แล้วอันดับ สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ซึ่งเป็นโควต้าพิเศษเพิ่มขึ้นมาในฤดูกาลนี้เนี่ย ตอนนี้ยังไม่รู้ยังแบบว่ายังมองไม่ออกนะครับแม้กระทั่งอาร์เซนอลที่อยู่เป็นรองจ่าฝูงก็เหอะทีเนี้ยทั้งเชลซีทั้งแอสตันวิลล่าชนะได้ตามคาดเนี่ยมันเป็นการโยนความกดดันไปให้กับอาร์เซนอลนิวคาสเซิลที่จะต้องเจอกันเองนะครับในวันอาทิตย์นี้แล้วก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเตะเกมตกค้างกับบอร์นมัธในวันอังคารแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะไปเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นะครับ มันบังคับให้ ทีมต่างๆเหล่านี้ต้องชนะให้ได้โอเคแหละแมนซิตี้หรือว่าฟอเรสต์ไม่ได้เจอกันเองถ้าพวกเขาชนะก็คือชนะแต่อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลถ้าทีมใดทีมหนึ่งชนะจะต้องหมายความว่ามีอยู่หนึ่งทีมที่ เสียแต้มถูกไหมฮะแต่ถ้าเสมอกันเนี่ยเสียแต้มทั้งคู่ตรงเนี้ย มันจะส่งผลกระทบชัดเจนแล้วก็ชัยชนะของเชลซีกับวิลล่าเนี่ยมันทำให้การลุ้นพื้นที่ top ห้าเข้มข้นขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเคตรงนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้ไปคุยถึงนะเรามาว่ากันถึงคู่ชิงของยูโรปาลีกที่เตะเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งสเปอร์สแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือถ้าดูจากการจัดตัวเนี่ย ผมมองว่าสองทีมเนี้ย ปอสเทโคกูนะแอนช์นะครับของของสเปอร์สเนี่ยแล้วก็ทางรูเบนอโมริมของแมนยูไนเต็ดเนี่ย เขามองไม่เหมือนกันนะอาจจะด้วยปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขาจัดตัวแบบนี้คือสเปอร์สเนี่ยทางปอสเทโคกูจัดตัว มีตัวหลักที่ ที่น่าจะเป็นตัวจริงในเกมที่บินเบานัดชิงยูโรปาลีกเนี่ยได้พักหลายคนอยู่นะครับอีฟบิซูมา โรดิโกเบนตานอ่าโรดิโกเบนตานกูอ่า ทางโดมินิกโซลันกี้นะครับริชาริซอนเบนแนนจอห์นสันเปโดปอโล ห้าหก คนเนี่ยนะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูด้วยนะทางวิคาริโอเนี่ย ห้าหก คนเจ็ดคนเนี่ยสามารถเป็นตัวจริงในเกมนัดชิงได้หมดเลยเพราะนั้น ปอสเซกรูจับ นักเตะกลุ่มนี้พักโอเคได้ลงสนามในช่วงครึ่งหลังนะครับทั้งบิซูมาทั้งเบนนันกูทั้งโซลันกี้นี่แหละนะครับริชาริซอนหรือว่าเบนแนนจอห์นสันก็ลงในช่วงนาทีแปดสิบเจ็ดแต่ว่าหลักๆแล้วคือการพักผู้เล่นตัวหลักเอาไว้นะครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกภาพหนึ่ง นักเตะตัวหลักที่น่าจะเล่นในเกมที่บินเบาเนี่ยหลายคนเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงเลยนะครับ อังเดโอนาน่าแฮร์รี่แม็กควายโอเคเลนนี่โดโลเจ็บนะไม่รู้ว่าหายทันหรือเปล่าแหละก็ใช้ลุคชอที่ก็น่าจะได้เล่นวิกเตอร์ลินเดเลฟก็เช่นเดียวกันนะครับขยับขึ้นมากลางไปถึงหน้าเนี่ย นักเตะอย่างบรูโน่แฟร์นันส์กาเซมิโลที่เป็นตัวจริงแน่ๆเนี่ย เกมนี้ก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนุแซมาสลาวีทางขวาพาทริกดอกูทางซ้ายก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพาทริกทางลาสมุทฮอยลุนก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็จะมีเมสันเมาส์กับอามัดดิยาโลนะครับที่ เรายัง บอกไม่ได้ว่าในสายตาหรือว่าในมุมมองของ รูเบนอโมริงเนี่ยสองคนนี้เป็นตัวจริงในเกมนัดชิงที่บินเบาไหมนะครับเพราะว่ามันจะต้องมี อาเลฮันโดกานาโชแล้วก็มาเนลอูกาเต้สองคนที่โดยปกติเล่นเป็นตัวจริงทีนี้เนี่ยผมมองว่าการจัดตัวของรูเบนอโมริงเนี่ยคือแฟนบอลก็อาจจะกังวลถูกไหมครับเพราะว่านัดชิงมันจะมาในวันพุธเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เกมนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเอาตัวสำรองลงไปให้หมด แฟนบอลอาจจะมองแบบนี้เพราะว่ากลัวนักเตะตัวหลักเจ็บใช่ไหมซึ่งในเกมมันก็มีหวาดเสียวนะ เราเราได้เห็นนักเตะอย่างบูโน่ลงไปนอน เมซันอามัดเดียโลลงไปนอนหรือว่าลาสมุทฮอยลุนลงไป เจ็บอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ยังโอเคขึ้นมาเล่นกันได้ต่อ ไอ้ความเสี่ยงมันมีอยู่แล้วครับแต่เนี้ยถ้าจะคาดเดาหรือว่า วิเคราะห์ว่าเพราะอะไรรูเบนอโมริงถึงถึงจัดตัวแบบนี้เนี่ยผมมองว่า เออมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีความเสี่ยงถูกไหมเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าลงไปมันมีความเสี่ยง แต่ผมมองว่าการจัดตัวแบบการจัดตัวแบบนี้แหละคือเขาเตรียมความพร้อมสำหรับเกมเจอสเปอร์ส ผมคิดว่าเขายังไม่มั่นใจในทีมตัวหลักหรือว่าทีมที่เป็นแผนหนึ่งของเขาอะ แล้วก็ อยากจะเห็นแผนสองตรงเนี้ยผมมองว่า ตำแหน่งของกานาโชคือตำแหน่งคู่เบอร์สิบเนี่ยสำคัญเพราะเดิมทีปกติเนี่ยก็จะเป็นการใช้กานาโชกับบูโน่แฟร์นันส์ แล้วก็คู่กองกลางก็จะเป็นอูกาเต้ยืนคู่กับกาเซมิโร่ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยการจัดตัวของอโมริงเนี่ยเกมเนี่ย ผมคิดว่าเขาอยากเห็นอามัดดิยาโลที่กลับมาฟิตเต็มที่แล้ว เล่นเบอร์สิบคู่กับเมสันเมาส์ดูนะครับ เมสันเมาส์ผลงานช่วงหลังก็ดีแล้วก็ มันก็เลยทำให้บูโน่แฟร์นันส์เนี่ยขยับถอยลงมามายืนคู่กับกาเซมิโร่ลองดูตรงนี้ คิดว่าตรงนี้มันเป็นแผนสองของ รูเบนอโมริงถ้าเกิดว่า แผนหนึ่งไม่ work ในเกมนัดชิงที่บินเบา ผมคิดว่าเนี่ยเขารู้แหละว่าความเสี่ยงเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยมันมีเขาก็ทยอยเปลี่ยนนักเตะออกนะอย่างในครึ่งหลังเนี่ยนะครับเขาก็ถอดกาเซมิโร่ออกถอดเมสันเมาส์ออกมองเห็นละเจ็ดสิบนาที ถอดบรูโน่ออกในช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ย คือคือเขาก็คงจะเตรียมความพร้อมมาอย่างนี้เพราะนั้นถ้าอ่าน อ่านใจของอโมริงเนี่ยก็คือเขาจัดตัวแบบนี้รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่าก็ มันจำเป็นต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ทีมอาจจะไปเล่นที่บินเบาโดยมีหน้าเดียว ยังไม่ได้ เห็นการเล่นด้วยกันหรือว่าให้มันแบบว่าได้เล่น ได้เล่นด้วยกันแบบ อย่างน้อยๆก็ต้องมีสักชั่วโมงหนึ่งของเกมอะ ถูกไหมฮะอามัดก็เจ็บไปตั้งนานเมสันเมาส์ก็เพิ่งจะกลับมายึดตัวจริงมีเจ็บด้วยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย การเตรียมความพร้อมหรือว่าการมอง อ่า เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาของปอสเทโคกูกับรูเบนอโมริงมันก็จะแตกต่างกันนะ ปอสเทโคกูพักเลย ขณะที่รูเบนอโมริงไม่พักนะทีเนี้ยใครจะถูกหรือว่าใครจะแบบเลือกใช้วิธีการที่มันถูกต้องกว่ากันเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ออกมาในนัดชิงที่บินเบานะครับ เเกิด แมนยูไนเต็ด ทั้งเมสันเมาท์และอามาดิเยโร่ทำผลงานได้ดีเมื่อได้รับโอกาสมันก็อาจจะมีเป็นผลพวงมาจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้นะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าสเปอร์สกลายเป็นว่าเล่นได้แบบว่า ฉุบฉับไฉไลแล้วก็นักเตะดูมีความฟิตมันก็อาจจะแบบโยงมาถึงตรงนี้สุดท้ายผลการแข่งขันมันก็จะบอกนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดหรอกนะครับนัดชิง ที่บินเบาเนี่ยมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะมันไม่ได้อยู่แค่ว่าการจัดตัวจริงเมื่อคืนที่ผ่านมา ทีนี้ในเกมเนี่ย มันคล้ายๆกันเลยสเปอร์สกับแมนยูไนเต็ดเกมที่เล่นเมื่อคืนเนี่ย ก็คือสู้ได้แล้วก็สู้แบบเอ่อ มีโอกาสด้วยเพียงแต่ว่าพอถึงจังหวะชี้เป็นชี้ตายจังหวะที่มันต้องโหมเพื่อเอาชนะเนี่ยมันเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่เห็นชัดกว่านะครับ ผมดูทั้งสองเกมนะสเปอร์สเองเนี่ย ถ้าจะว่าถึงเกมความเป็นรองเนี่ย มีความเป็นรองวิลล่าเนี่ยมากกว่าที่แมนยูไนเต็ดเป็นรองเชลซีเมื่อคืนนะนะครับ อพอผ่านไปสักระยะหนึ่งอ่ะวิลล่าก็จะแบบมีโอกาสมากขึ้นมากขึ้นคือเกมส่วนใหญ่ของสเปอร์สเนี่ย ตั้งรับนะครับแล้วก็หาจังหวะสวน ขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยที่ไปเยือนเชลซีเนี่ย ไม่ได้ถอยไปตั้งรับแต่ว่าเล่นเรียกว่า ดันเกมสู้แล้วสู้ได้ดีสร้างความอึดอัดให้เชลซีอย่างน้อยๆเนี่ยในช่วง ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีแรกของเกมในครึ่งแรกเนี่ยยูไนเต็ดทำได้ดีเลยนะครับมีจังหวะต่อบอลมีจังหวะตัดบอลสวยๆอาจจะมีจังหวะที่มันแบบมันไม่มันไม่คลิกเท่าไหร่มีให้เห็นเหมือนกันซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดที่ผมเชื่อว่ารูเบนอโมริงก็ต้องการเห็นแล้วก็จะได้แบบกำชับลูกทีมมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่อามัดเดียโลเนี่ยตัดบอลได้แล้วทีมกำลังจะโต้กลับขึ้นไปเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยเมสันเมาส์เนี่ยสปรินต์ขึ้นไปแล้วแต่ว่าอามัดเขาไม่ได้มองไปทาง เมสันเมาส์หรืออาจจะมองแล้วแต่ว่าเลือกที่จะไม่จ่ายเขากลายเป็นว่าคล้องบอลม้วนกลับมาบอลมันก็เลยเสียจังหวะ ซึ่งจังหวะแบบนี้เนี่ย มันก็มันก็ยังแบบทำให้เห็นว่ามันนิดเดียวเหมือนกับแมนยูไนเต็ดยังไม่กล้ายังไม่กล้าคายบอลที่เป็นบอลได้เสียเท่าไหร่ แต่ก็เป็นภาพแบบนี้มาทั้งฤดูกาลนะนะครับ หรือว่ามีจังหวะที่แม็กไกวร์สอดขึ้นมาแล้วทำประตูได้ก็ วี อาร์ ก็มาเช็คมาเฮ้ยมันก็ล้ำหน้าจริงๆแต่ก็ทำให้เห็นถึงไอเดียหรือว่าจังหวะที่ดอกูเนี่ย หนุนขึ้นมาทางซ้ายแล้วก็ฝากให้บรูโน่แล้วตัวเองก็ตีรถเปล่าขึ้นไปแล้วบรูโน่ดึงจังหวะแล้วตบคืนไปให้กับดอกูสุดท้ายจังหวะนั้นดอกูได้ผ่านเข้ามาในเขตโทษแต่อาจจะลึกเกินไป คือมีไอเดียในการเข้าทำให้เห็นซึ่งผมว่า การที่ใช้ผู้เล่นตัวหลักตัวจริงลงเล่น แล้วการที่มันมันไม่ได้ว่าเกมเตะนัดชิงมันมันชิดกันมากมันไม่ได้ว่าเตะอาทิตย์แล้วก็มาชิงวันพุธแบบเนี้ยอันนี้เขาขยับมาเตะวันศุกร์วันศุกร์แล้วชิงวันพุธเนี่ยมันมีเวลาพัก ค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับผมมองแบบนี้นะ มองว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะได้ประโยชน์จากการจัดตัวของอโมริงนะ นักเตะตัวหลักมันได้เล่นด้วยการเตรียมความพร้อมนัดเป็นการขั้นสุดท้ายก่อนที่จะจะเล่นนัดชิงนะแต่ว่าโอเคจุดที่มองเห็นมันก็ยังมีนะครับอย่างลาสมุสฮอยลุนเนี่ย คือเขามีความขยันแต่ว่าในเกมนี้ก็ก็ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มองเห็นว่าเออ ชั้นเชิงหรือว่าเหลี่ยมบอลในบางจังหวะของเขามันก็ยังไม่ได้คือเขาขยันเขาวิ่งไล่แต่ว่าบางทีตัวต่อตัววิ่งเบียดไปเนี่ย เหลี่ยมเขาเสียเปรียบนะครับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาพอผ่านไปยี่สิบห้านาทีประมาณเนี้ยเชลซีเริ่มตั้งหลักได้เกมก็เริ่มกลับไปเป็นของเชลซีบ้าง บอลก็เป็นของเชลซีนานขึ้นป้วนเปี้ยนหน้าเขตโทษของแมนยูไนเต็ดเยอะขึ้นนะครับ ลิสเจมส์ได้วอลเล่ เช็ดเสาออกนะหรือว่าโคพาเมอร์ได้จังหวะยิงฉลับออกหลัง ก็เริ่มกดดันหนักขึ้นหรือว่าการเลี้ยงตัวต่อตัวเอาชนะกันไปโดเนโต้เนี่ยเลี้ยงเอาชนะดอกูได้ กินตัวได้อะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นจังหวะของเชลซีก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันความชัดเจนที่จะได้ประตูแน่ๆมันก็ยังไม่เยอะนะสุดท้ายจบครึ่งแรกก็ยังศูนย์ศูนย์แล้วครึ่งหลังเนี่ยเกมก็คล้ายๆกันคือแมนยูไนเต็ดไม่ได้ถอยร่นลงไปตั้งรับเรียกว่ารับอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่คือดันเกมสู้ได้ดี มีจังหวะที่แบบได้ยิงประตูเหมือนกันแต่ว่า พอผ่านสักชั่วโมงหนึ่งของเกมเนี่ย โฟกัสสมาธิของเชลซีมันชัดมากๆแล้วนะครับเขาต้องเล่นเพื่อชนะมันเสมอไม่ได้เสียหายต้องเล่นเพื่อชนะเพราะนั้นมันเกมของเชลซีจะเข้มข้นขึ้นเน้นขึ้นนะครับมีจังหวะลุ้นจุดโทษที่กรรมการเป่าให้แล้วนะแต่ว่าสุดท้าย วี อาร์ ก็มาเช็ค โอนาน่าไม่ฟาวล์นะครับแต่นั่นแหละ แมนยูไนเต็ดแม้ว่าจะพยายามสู้แบบดันเกมสู้สร้างความอึดอัดให้ได้บ้างแต่สุดท้ายเนี่ย มันก็เป็นเชลซีที่ฉกฉวยโอกาสได้ดีกว่านะครับกดดันจนได้แล้วก็ ก็ต้องชมลูกโยนของลิสเจมส์ที่ไม่ด่วนโยนแต่ว่าดึงจังหวะ จนเหมาะเหม็งแล้วก็ตักขึ้นไปในพื้นที่ที่เพื่อนจะสอดขึ้นมา ก็เป็นกูกูเรย่าหม่งเข้าไปนะครับก็ถือว่าเชลซีเด็ดขาดกว่าแล้วก็โฟกัสของเขามันชัดเจนมากกว่าสำหรับการเล่นเพื่อสามคะแนนนะครับ ก็ฉะนั้น ผลแข่งขันมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเชลซีชนะแอสตันวิลล่าชนะนะครับส่วนแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์สแพ้ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดแพ้เป็นเกมที่สิบแปดของฤดูกาลสเปอร์สแพ้เป็นเกมที่ยี่สิบเอ็ดของฤดูกาลแต่อย่างที่บอกครับ ความสำคัญของสองทีมนี้อยู่ที่วันพุธนี้ครับนัดชิงยูโรปาลีกที่บิลเบานะอ่ะก็ลุ้นกันแฟนบอลของทั้งสองทีมเห็นยังไงกันบ้างรวมไปถึงแฟนบอลของวิลล่าของเชลซีแล้วแฟนบอลของอาจจะเป็นฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลด้วยโอ้โหเชลซีวิลล่าไม่พลาดนะเอายังไงกันดีล่ะทีนี้นะครับโอเควันนี้ก็มาเจอกันเบาๆแล้วกันนะครับคุยกันถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ